สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะนะครับผมก็เจอกับต้าไมโครสเมิงอีกคลิปหนึ่งนะครับผม อ่าวันนี้นะครับก็ เจ้าเขียวนะครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี Super M นะครับ มาแล้วครับวันนี้นะครับมารวมพลังกับเจ้า คุณปูนะ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ที นะครับ แต่ว่าช่วงเช้ามาเป็นงานยกปั๊มก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ เป็นงานตอนเลนนะครับ งานหลักวันนี้คือนะครับ พี่ใหญ่นะครับ พี่ใหญ่นั่นนะจอดอยู่ครับนะครับ ก็คืองานวันนี้ ก็คือว่านะครับ มาตอนเลนนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้บุ้งกีมันเล็กนะครับ มันตัวเดินตัวอะไรมันก็ไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ทีนี้ มันเสียเวลานะครับ ต้องขึ้นลงทั้งตักทั้งตอนนะครับ ใช้สองตัวนะครับ ตักเลยนะครับ โดยให้ เจ้า อา โกเบนะครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ พี่เดียวนะครับ มาช่วยนะครับ อีกแรงหนึ่งนะครับโอ้ย นะครับ งานวันนี้ก็คืองานหลักๆ ก็คืองานตอนนะครับ ตอนเลนนะครับ ตอนต้มนะครับ ตอนโคนเนาะนะครับ แต่ช่วงเช้ามายกปั๊มกันก่อนนะครับเนี่ยครับปั๊มสองตัวสิบสองนิ้วนะครับสองตัว นะครับ กับทีมงานเสียวุฒินะครับ เสียวุฒินะครับ เดี๋ยวช่วงเช้านี้ผมมีประชุมนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาบอกให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวการคืบหน้างานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ช่วงเช้าน่าจะไม่ได้ถ่ายนะครับทั้งวันวันนี้นะครับ เลยมารายงานให้ทราบก่อนนะครับ ว่าเจ้าเขียวเข้ามาแล้วนะครับ มาช่วยพี่เดียวพี่กิตนะครับ โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตไปประชุมก่อนนะครับ เมื่อวานเอามาทางไหนเนี่ย <laughs> โทษใส่ปั๊มร้อยมาโอ้ย ของแท้ตัวเนี้ย เสียวุฒิ โอ้โหคุมเองแล้วเนี่ย เสียวุฒิเสียวุฒิครับเสียวุฒิคนดังนะครับ มาแล้วก็จัดซะหน่อยครับนะครับ พี่เดียวนะครับ เดี๋ยวยกปั๊มสองตัวนี้นะครับ นะครับสองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ศิษย์น้องถ่ายให้นะครับ น้องวุฒินะครับ ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ให้นะครับ แล้วก็จัดส่งมาให้พี่ต้านะครับ ผมนะครับ งานช่วงเช้านะครับ วันนี้ก็วันที่สามสิบแล้วนะครับ เดือน ตุลาคมหกสามนะครับ พี่เดียวก็ไม่มาสักทีนะครับ นะครับเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ งานที่ว่าพี่เดียวขุดไว้นะครับ แล้วติดเอ้า ฝั่งนั้นก็ขยับขยายแล้วครับนั่นนะ เรียกว่าติงคิงแล้วนะครับนั่นเดี๋ยวเสร็จจากนี่นะครับ พี่ เดียวก็จะตามไปช่วยพี่กิตนะครับ ไปช่วยกันนะครับ งานตั้งคันนะครับ บ่อพักน้ำเนาะนะครับ ทีนี้ต้องเอาดินในบ่อนะครับ มาตั้งนะครับ ทีนี้เลนมันเยอะนะครับ เป็นเมตรเลยนะครับ ตักไม่ไหวบุกกี่เล็กนะครับ ต้องขึ้นลงนะครับ ตอนไปตอนมานะครับ ใช้สองตัวตอนเลยนะครับ เดี๋ยวฝากศิษย์น้องนะครับ ถ่ายให้นะครับ การทำงานนะครับ เดี๋ยวฝากเสียวุฒินะครับ ถ่ายให้นะครับ เนี่ยครับเสียวุฒินะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปประชุมก่อนเนาะเดี๋ยวฝากเสียวุฒิถ่ายตรงติดตั้งปั๊มให้นะครับ ผมโอเคนะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเจอกันนะครับ ผม ช่วงบ่ายนะครับ น่าจะว่าง
อันนี้ปรับแต่ง slope นะครับ